ผู้ใดตั้งให้เจ้า
ตั้งเองไม่เพื่อให้ตั้งให้ได้หรอ
เอ้าบ่แมนกำนันแพ้เสียงวิหกเหรอ เมียง
มันเป็นอย่างได้ยินคำว่าเสียงของมันเป็นอย่าง
เข้าขึ้นก็ถือหูกูรถ มาเบิ่งเนื้อนักร้องเสียงนี่หกอ่ะ
เป็นหยัง
มีแต่อีฉี่โพโพ
เจ้ามาสิวาคักบาแน่เท บอดเพิ่นก็นั่งอยู่นี่นางเอกข้าเจ้ากับมาแพรวธิดาผู้ใดกับหูจัก
ให้แน่
เสียงดี
ให้แน่แต่แพ้วที่ด่าผู้เดียว
โดยเฉพาะผู้บริหารสองพระเอกบอดหนุกับบอดหนุ หน้าตาดีรอ
ได้มองนี่บ่ตีว่าบ่เถียง
เสียงก็ดีผลงานเพลงก็เด่น
หมาท่าว่า เบิ่งเนี่ย
เอาเจ้า
เข้าใจอยู่ว่ามาเมื่อแรกก็ยังน้องข้างหลาย น้องหลาย
มันเป็นอย่างนักร้องเขาเป็นอย่างเจ้าเสียหายขนาดนั้นเลยบ่นั่น
ว่านักร้องเสียงไม่หกนี่เสียงดีทุกคน
เออ
กันเทียบกับงูสิง ได้อยู่ได้อยู่
มือนี่เปิดตัวหมอลำอลังการโชว์อยังเป็นทางการ เจ้าเห็นว่าศิลปินออกมาหรอก
เห็น
เสียงดีหน้าตาดีวะ
เสียงดีเพราะศิลปินอลังการชอบโอ้เสียงไม่หกไม่ได้เครื่องเหลือบด่าเขาดอกว่า
นี่งานคน200-300ได้กำนั้น
งานไผ่
เสียงมีหก
แมนรู้กันร่วมกับลูกากับตาด้อยใช่ ไม่ใช่ไม่หนาวว่าเนี่ยหมอลำเสียงไม่หกรับไม่เกิน200คิวงานต่อฤดูกาล
เออเป็นอย่าง
กูไล่เบื้องแล้วเหมือนปีมาท่านพ่อ150อยู่รับมาก
แล้วเอานับกันได้จังได๋
บักแพ้ มึงบอกความจริงด้วย
กลัวแล้วกลัวแล้วถอยมึงถอย
โอ้ยข่อยยังหัวตะมา
มึงยกย่องส่งเสริมวงที่ให้กำเนิดมึงด้วย
เป็นไหน
หน้าอย่างมึง แลกคุกได้แต่ห่วง มึงเห็นไหมยายโน่ปะ
เห็น
ก็แจกตีบมาหัน
แม่รู้
เออ
แล้วแจกดีเลย
แมน
สปอร์ตได้มันอยู่
แมนแจกทุกคนทุกคนดีเบิด
ยกเว้นไผ่
กำนัน กำนัน แม่นไอ้บอสหนูคนนี้บอสที่ว่ามากลุ่มผู้ใส่
แก ผู้เดียวเลยล่ะ
ก็ย้อนมาคนได้ข้าวมาว่าเนี่ย ผัวล่าสุดเรานอนอยู่โรงพยาบาลของไอซียูโรงพยาบาลละเอียดน่ะ
เอาไป
ฮะ
เรื่อยๆ
เราทุ่มลงมาจากชั้นหกเนี่ย
คนละทุ่ม
ก็ถึงไงเราทุ่มถิ่มแล้วก็ถึงไงเราทุ่มถิ่ม
อะไรเขาดึกต้น ไม่ทุ่มเขาดึกต้น ส่วนมากพอโตแล้วคือเราเป็นคน ปกป้องอาลี
ครับ
จิตใจดี
ครับผม
ใจดี
ครับผู้ชาย
เอาแล้วกับผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิงไม่เป็นไร เฉยๆพอโดนแล้วจะมาแจกเงินผู้ชาย
ครับ
ลูกน้องผมมีสิทธิ์แจกกระซากแม่วะ
เอา ลูกน้องไม่ที่แตกกระซ่าแม่มัน มาแจกเงินผู้อื่น มันคือคนหัวหน้าเก่ากูแถว
เนี่ย
ไอ้หัวหน้าเก้าอยู่ใส่ครับ
ฮะ
หัวหน้าเก้าผู้ใด
อย่าบอกใครเด้อ
ครับ
ท่อหม้อ
ยะสะเว้าอันนั้นยะสะเว้าอันนี้กำนันแพคือกันมาอยู่น้ำเพิ่นหลายปีแล้ว
อยู่ตั้งแต่ว่าท่านมีเฮี้ยนหมดแล้ว
จนเดี๋ยวนี้มีเฮี้ยนแล้ว
ว่าแล้วเหลือแต่ที่
เอาเดี๋ยวเฮี้ยนไปใส่
เฮี้ยนขายแล้ว
โดยเฉพาะปีนี้เด้อกำนันแพขอจะบอกให้ฟังเด้อหมอลำอลังการโชว์พ่อ